สิับ4นะครับนางส,สาวนจิฎาพุกหรูนางสาวรัติยาพุกหรูและนายอาบิดีพุกหรูพักสีนขอไป้ สถานการณ์ในหมู่บ้านตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ก็มีแนวโน้มว่าติดเชือ้อโควิดเยอะครับผมแต่ไม่แสดงอาการนะค,รคาดว่า,ามีการนําเชื้อมายางไหนครับทําเชือ้อนําเชื้อมาก็เคสสตอครับผมพวกซือ้อสตอไปขายครับผมอ๋อขายที่สามจังหวัดชายแดนใช่ไหมครับใช่ด่ไม่ไม่แน่ใจนะแต่ว่าคสดนี้แหละครับผมคิดสตอแล้วก็เอามา เอาไปขายครับผมขนะน,นี้คนในชุมชนรู้สึกยังไงบ้างครับคนชุมชนก็รู้สึกก็ยังยังยังกำลังใจดีอยู่ครับผมตาอผู้ใหญ่ก็ใช้เสียงตามสายคืออย่าให้ชาวบ้านตกใจอยู่นะครับผม,บผมแต่ว่าคือมันจะคุมให้เพราะว่ามันเป็นหมู่บ้านที่ว่าอยู่ชิดกันนะเป็นหมู่บ้านที่ว่า ชาวบ้านอยู่รวมกันเข้าออกทางเดียวเข้าออกทางเดียวย<า>แล้ว<ป>ะพะ<ว>ปิดทางหนึ่งผู้ใหญ่ปิดแล้วเหลือ <ปะ S 2> ทางเดียวแล้วครับ,รบเราก็ได้เข้ามาดูแลพี่น้องอที่ติดเชื้อนะครับก็เข้ามาดูแล,แลแล้วก็ประสานกับทางสาธารณสุขพอสมอนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยสาวัตแพทย์นะครับแล้วก็ได้มาช่วยกันเข้าไปดูแลเบื้องต้นแล้วก็มีประหลัดด้วยนะครับเข้ามาวันนั้นก็เรามาประสานกันแล้วก็พาไป เข้ามาพาไปตรวจโรคนะครับก็ตรวจวันที่ว,วันได้เข้ามาก็พาไปแปดคนก็ติดทั้งแปดคนนะครับแล้วเราก็มาช่วยกันพเพราะรู้ว่าติดแปดคนแล้วเนี่ยก็มาต้องตั้งด่านสกัดปิดนะครับปิดเพื่อให้ที่น้องที่ติดไม่ต้องออกมาข้างนอกนะครับโซนที่ติดคนที่มีเชื้อเนี่ยเราก็ไม่ให้ออกเข้ามาเราไม่ให้ออกนอกตอนนี้ในหมู่แปดพ่อปุ้งช้างนี่เราจะปิดข้ง้งหลังออกได้ข้างหน้าทางเดียว นะครับออกได้แค่หน้าทางเดียวทีนี้ก็คิดว่าไอคนที่ออกไปก่อนเนี่ยครับมันก็ยังมีที่หลุดออกไปที่คนที่มีเชื้ออยู่แล้วเนี่ยก่อนจากที่เราทราบเข้ามาเนี่ยนะครับก็ได้ออกไปขายของทํากิจกรรมไปหาเพื่อนบ้านอะไรต่ออะไรเนี่ยครับไปในมัดยิดบ้างนะครับบางทีแต่ตอนนี้มัดยิดก็ปิดหมดแล้วนะครับเราสั่งมันปิดหมดแล้วผู้ใหญ่บ้านก็สั่งให้ปิดหมดแล้วครับก็เรื่องขอตรงน,นี้เนี่ยก็ขอความร่วมมือพี่น้องว่าตอนนี้ ถ้าไม่จาเป็นห้ามออกจากบ้านหด็ดขาดนะครับเพราะว่ามันมันเยอะแล้วมันเป็นชุมชนที่ติดพอสมควรนะครับผมว่าผมพูดตั้งแต่วันแรกแล้วอะ่ะนะครับว่าอย่างน้อยสามสิบอย่างน้อยสามสิบนะครับวันนี้มันเกินไปแล้วที่มีเชื้อแล้วนี่สี่สิบกว่าแล้ว